สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาเจอกับทีเด็ดน้องลีน่านะคะ ประจำวันที่ แปด มกราคมนะคะ ก็เมื่อวานที่หายไปพอดีไปติดธุระนะคะ แล้วก็มีคนถามมาหลายคนเลยนะว่าลีน่าหายไปนานเลยเนี่ยหายไปไหนมาก็บอกนะคะ ติดปีใหม่นะคะ ไปเที่ยวมาเพลินนะ ต้องขออภัยจริงๆนะ เอฟ ซี คงจะคิดถึงนะคะ ก็ลีน่ากลับมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดวันไหนว่างลีน่าก็จะมาคัดทีเด็ดนะคะ อัดคลิปให้แน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ผลงานนะคะของวันก่อนนะคะลีน่าให้เป็น โตริโน่นะคะ เจอกับเวโรนาไปนะคะ ต่อด้วยเลดเสมอนะคะ ผลปรากฏนะคะ จบไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็เสมอยกไปนะคะ แต่ว่าลีน่า แอบให้กดสูงนะคะ สองลูกครบสองลูกครึ่งนะคะ สรุปว่าหูขาดนะคะ มีคนมาแซวนะ บอกว่าผมแนะนำให้สวน เพราะน้องลีน่าชอบให้บอลงานครับผมนะ อันนี้แล้วแต่นะคะ จะสวนจะตามก็ได้นะ แต่อันนี้จะบอกว่าไม่ใช่บอลงาน เพราะว่า อ่าต่อเนี่ยเลทเสมอเนี่ยก็ยกไปนะคะ แต่แค่เสียดายที่สูงหูขาดเท่านั้นเองนะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะคะ ถ้าเกิดใครสวนแล้วบวกนะคะ กดต่ำไปแล้วบวกก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะลีน่า อยากจะบอกว่าเรามีกลุ่มนะคะ วี ไอ พี นะคะสำหรับสมาชิกนะลีน่าก็จะให้ วี ไอ พี ทีเด็ด วี ไอ พี ในนี้เท่านั้นนะคะ อย่างวันก่อนเนี่ยลีน่าให้เป็นบอลอ่าบอลเบลเยียมนะคะ เป็นคู่ของยูเว่นเจอกับราซิงเกงนะคะ คู่นี้ลีน่าให้สูงเต็มเกมไปนะคะเนี่ยอ่านแล้วเห็นไหมเอ่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองคนนะคะ ก็ปรากฏว่าคู่นี้กินเต็มนะคะ ยิงกันแบบถล่มทลายนะ ก็เรียกว่า เอ้ยไม่ไม่ถล่มทลายสิก็กินเต็มพอดีอ่ะกินเต็มพอดีนะจำไม่ได้แล้วจบเท่าไหร่รู้แค่ว่ากินเต็มนะคะบอลเต็ง วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเข้ากลุ่มเดียวกับลีน่านะคะ เพียงสมัครนะคะ แอดไลน์ไปที่มุมบนขวามือ แอท วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด นะคะ สมัครวันนี้เปิดยุทธแค่ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทก็ได้แล้วนะคะ หรือจะฝาก สามร้อยบาท รับโบนัส หนึ่งร้อยบาท ฝาก หนึ่งพัน บาทแถมฟรี ชุดกีฬาสโมสรในดวงใจของท่านนะคะ เลือกได้เลยว่าจะเอาทีมไหนนะ แล้วก็ส่ง username มาให้ลีน่านะคะ ที่ ไลน์ แอดลีน่า แอดลีน่าเจ็ดแปดเจ็ด นะคะ แล้วลีน่าจะดึงเข้ากลุ่มให้ทันทีค่ะอ่ะ อยากเป็นสมาชิกนะคะโอนเอออยากได้ทีเด็ด แบบนี้นะคะ ทีเด็ด วี ไอ พี Super วี ไอ พี แบบนี้นะคะ จ่ายเงินก็ไม่ได้นะคะ อยากได้นะคะ ต้องเป็นสมาชิกเว็บ วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด เท่านั้นนะคะ อ่ะโอเคก็ตามนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ลีน่าก็มีทีเด็ดมาให้อีกแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า พูดมากเสียเวลานะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ลีน่าขอมาที่ <coughs> ฝรั่งเศสนะคะ ลีดสองนะคะ คู่ของอ่าดันเคอร์นะคะ เจอกับทัวร์นะคะ คู่นี้เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร สถิติ ของทั้งสองทีมนี้เนี่ย ดันเคอร์นะคะ เจ้าบ้านนะคะ หกนัดล่าสุดก็เรียกว่าย่ำแย่เลยนะคะ ฟอร์มอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หกนัดล่าสุดเนี่ยไปชนะมาหนึ่งนะคะ แล้วก็แพ้รัวๆนะคะ ห้านัดนะคะ สี่นัดสุดท้ายนี่แพ้รัวยังไม่ชนะเลยนะคะ ส่วนทางด้านของอ่าทรัวนะคะ ก็ตอนนี้ฟอร์มดีนะคะ ฟอร์มอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกนัดล่าสุดนะคะ พี่แกก็ไปชนะมาสี่นะคะ เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ เรียกว่า ยิงเยอะเป็นทีมที่ยิงเยอะนะคะ เป็นทีมที่ฟอร์มโหดใช้ได้นะคะ ส่วนทางด้านสถิติ Head to Head เนี่ย มันมีแค่อันเดียวนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วนะคะ ก็ ตัวผู้เล่นอะไรต่างๆ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่ว่าจากสถิติ Head to Head เนี่ย เป็นทรัวที่ชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสามนะคะ ก็ชนะไม่ขาดนะคะ เรียกว่าอ่ะสมศักดิ์ศรีอยู่นะ ทีเนี้ย มาดูที่ performance นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ดันเคอร์ไปแพ้มารัวๆนะคะ แต่สามนัดล่าสุดนี่เรียกว่าก็ไปแพ้มาไม่ขาดนะคะ สอง สามนะคะ ศูนย์ หนึ่งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง อย่างนี้นะ ส่วนทางด้านของทรัว ทรัวก็ไปชนะมาอย่างที่บอกนะคะ ชนะมาเยอะนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย ตำแหน่งในตารางเนี่ย มันแปลกๆหรือเปล่าเอ่ย ทัวร์ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะคะ สิบแปด นัดเนี่ยชนะไป สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สาม ยิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูเสียไป สิบสี่ ประตูนะคะ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มนะคะ แต่ว่า เจ้าบ้านของเรานะคะ ทีมรองของเรานะคะ อยู่ร่วงลงมาอยู่ที่อันดับที่ สิบสี่ นะคะ ดังเคอร์นะคะ สิบแปด นัดเนี่ยชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สิบ ยิงไป สิบห้า ประตู เสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตูนะคะ มีอยู่ ยี่สิบ แต้มนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูราคาต่อรอง ราคาต่อรองนะคะ ครึ่งแรกต่ออยู่ที่ ทัวร์นะคะ เรทปอปอส่วนราคาเต็มเกมเนี่ยต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะคะทั้งทั้งที่ อันดับต่างขนาดนี้ฝีมือต่างขนาดนี้นะคะ น่าจะต่ออย่างน้อยหนึ่งลูกหรือเปล่า ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ย ทัวร์ เดี๋ยวนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยทัวร์เนี่ยต่อบวยนะคะ ได้สมราคานะคะ แล้วก็กินเงินเดิมไปนะ แล้วครั้งนี้นะคะ มาต่อราคาสูตรแบบนี้เนี่ยลีน่าคิดว่านะ น่าจะแปลกๆนะ ครบสูตรนะ คิดว่าน่าจะตายแน่นอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะ คนต้องแห่นะคะ มาต่อทัวร์กันแน่นอนนะคะ ดังนั้น ทีเด็ดบอลรองขวัญใจชาวสวนวันนี้ลีน่าขอกดที่ดันเคอร์นะคะ ที่เรท ครึ่งควบลูกเต็มเกมนะจ๊ะ อ่ะ จัดไป อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณและจักรยานของท่านนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ขัดก็สวน ใครบอกว่าโอ้ยลีน่าแจกบอลงานอีกแล้ว ให้ตายบ่อยนะคะ อันนี้สวนไปเลยนะคะ ไม่มีปัญหานะคะ นานาจิตตังความเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีเว็บตามหรือเว็บสวนนะคะ มาสมัครเล่นกับลีน่าได้นะคะ เว็บ วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด การเงินมั่นคงปลอดภัยจริงๆนะคะลีน่าเอาชื่อเป็นประกันได้เลยนะคะ ว่าเว็บนี้ชัวร์แน่นอนนะคะอ่ะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามลีน่าได้เลยนะคะ ที่ แอท ลีน่าเจ็ดแปดเจ็ด ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามลีน่ามาตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่ ยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทีเด็ดน้องลีน่าเอาไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดทางเนินจากลีน่าอีก แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี สมัครเข้ากลุ่มมานะคะลีน่าแจกในกลุ่ม วี ไอ พี วี อาร์ เจ็ดแปดเจ็ด บอลเต็งเท่านั้นนะคะอ่ะวันนี้ต้องขอละตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะตื่นมารับทรัพย์หน้าใสไหมเดี๋ยวรู้กันนะคะแล้วก็ทีเด็ดพรุ่งนี้ลีน่าจะให้ตัวไหนก็ติดตามได้ในช่องทีเด็ดน้องลีน่าเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ